ใจเลยเนาะนี่เนาะ ปักอยู่ข้างซ้ายเลย ผู้ใดบ่น้อจ้าถูกหักอกอยู่ช่วงปีใหม่เนี่ย เออ ถูกผู้สาวผู้บ่าวหรือว่าถูกคู่ครองเจ้าของหักเอิกบ่ ผิดหวังในความรักบ่จ้าสำหรับผู้ที่มีคู่ก็เลย หรือผู้ที่ว่าผู้ที่มีคู่แล้วอาจสิมีเรื่องเข้าใจผิดกัน เอ่อไพ่ใบสามดาบนี่ก็รู้สึกว่าเอ่อให้ระวังแหน่เด้อจ้าโรคเด้อโรคหัวใจเอ่อเกี่ยวกับโรคหัวใจ เอ่อแล้วก็ อย่าไปคิดอิหยังหลายเออ มันบ่มีอิหยังดอก แต่ว่าหากให้ดีก็ลองไปเช็กร่างกายเบิ่งนำเด้อจ้าเด้อ นำโรงบอกโรงบาลก็ได้อาจสิเป็นโรคหัวใจก็ได้หรือ เอ่อ หรืออาจสิบ่เป็นหยังก็ได้จ้าทางที่ดีก็ไปตรวจก็ดีคือกันเนาะจ้าเนาะ สำหรับผู้ที่รู้สึกแปลบๆอยู่หัวใจเนาะจ้าเนาะบางคนก็ถูกหักเอิกมาใหม่ใหม่ อืมมีสมหวัง มีทั้งสมหวังและ และบ่สมหวังเนาะจ้าเนาะแต่ว่าก็เป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเพราะว่าไพ่มันตรงกันกับไพ่ Temperance เอ่อ อาจสิ ผิดหวังอกหักอยู่ขณะนี้อาจเจ้าสิไปเที่ยวหรือไปไสสักที่หนึ่งเนาะจ้าเนาะนี่ท่องเที่ยวอาจสิไปพ้อแม่หญิงคนที่เจ้ามักก็ได้เอ่อคนที่เอ่อเข้ากับเจ้าได้บ่แม่นคนที่เจ้ามัก คนที่เข้ากับเจ้าได้เมื่อว่าเข้ากันได้แล้วก็บ่ต้องห่วงอาจสิเป็นการเริ่มต้นกันก็ได้ คบกันคบหาดูใจกัน